นางสุพัตราสมอิน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง ปี บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุราชการ สามสิบเอ็ด ปีประวัติครอบครัว สมรสกับนายอานนท์วงศ์สุดโท ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว มีบุตรสองคน คนแรกเป็นผู้จัดการ ดี เอ็กซ์เพรส สาขาศรีวิไล คนที่สองกำลังศึกษาชั้นปีที่ หก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จบปริญญาตรี สาขาสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จบประกาศนียบัตรวิชางานสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จบปริญญาโท สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผ่านการอบรมศิลปะของนักบริหาร ในการบังคับบัญชาและความเป็นเลิศ ในการให้บริการ รุ่นที่ สี่ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศึกษาดูงานหน่วยงานบริการสาธารณสุขระดับปฐมภูมิ ณ เมืองบูชอน ประเทศเกาหลี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านการอบรมการบริหารงานพัสดุและแนวทางปฏิบัติ การกำหนดและเปิดเผยราคากลางในการจัดซื้อจัดจ้าง จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผ่านการฝึกอบรม การสนับสนุนด้านการแพทย์ในสถานการณ์ภัยพิบัติ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผ่านการอบรมการควบคุมภายใน ด้านการเงินการบัญชีและการพัสดุในหน่วยงานสาธารณสุข จากสถาบันพัฒนศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อบรมหลักสูตรนักบริหารงานสาธารณสุขระดับต้น จากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่น ผลงานวิชาการ นำเสนอผลงานวิชาการ การส่งเสริมสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุ ในชมรมผู้สูงอายุอำเภอศรีวิไล ในงานประชุมวิชาการเฉลิมพระเกียรติ โครงการฟันเทียมพระราชทาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงแรม ที เค พาเลซ กรุงเทพมหานคร นำเสนอผลงานวิชาการ การส่งเสริมสุขภาพช่องปากในผู้ป่วยเบาหวาน ในงานประชุมวิชาการทันตสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมฮอลิเดย์อิน จังหวัดเชียงใหม่ งานที่รับผิดชอบในสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีวิไล งานบริหารงานทั่วไป งานบริหารทรัพยากรบุคคล งานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค งานควบคุม ไอ ที เอ พี เอ็ม คิว เอ ติดตามควบคุมและกำกับงบลงทุนและงบค่าเสื่อม ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน เป็นผู้ช่วยเลขานุการ คปสอ.ศรีวิไล และคณะกรรมการ ผชอ.ศรีวิไล เป็นเลขานุการคณะกรรมการ ห้าสครับศรีวิไล เป็นคณะกรรมการการประเมิน Clean and Clean ระดับจังหวัด เป็นผู้ตรวจประเมินแบบวัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ ไอ ที เอ ระดับจังหวัด เป็นคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ ครูกอระดับจังหวัด เป็นคณะกรรมการพัฒนามาตรฐานบริการสุขภาพระดับจังหวัด เคยปฏิบัติหน้าที่รักษาการหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไปโรงพยาบาลศรีวิไล ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น ทันตบุคลากร ในงานประชุมวิชาการทันตแพทย์ ทันตาภิบาล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อมีโอกาสและมีงานทำ ควรเต็มใจทำ โดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือมีเงื่อนไขใดๆ ไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานใดๆ ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยันและซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร